ก็สำหรับคนที่อยากจะส่งออกบอสหนิงให้พื้นฐาน basic เลยเหมือนอย่างอนุบาลเนาะ เราอยากรู้ว่าการส่งออกเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร ฟังดีๆนะ การเตรียมตัวนะคะ ก็คือเราจะต้องเน้นไปที่ในเรื่องของข้อมูลก่อน 1. ต้องศึกษาข้อมูลของประเทศปลายทางที่เราจะส่งออกนะคะ คุณต้องเข้าใจว่าในเรื่องของกฎหมายมันมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะคะ บางคนเนี่ยเคยส่งออกตลาด อเมริกา บางคนเคยส่งออกตลาดจีน บางคนเคยส่งออกตลาดออสเตรเลียนะคะ หรือประเทศอะไรก็แล้วแต่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของกฎหมายอยู่ตลอดเวลา ซึ่งไม่ใช่แค่เรียนรู้ในเรื่องของกฎหมายของรัฐบาลนะคะ ที่ ประเทศปลายทางที่เขาแบบออกกฎหมายใหม่ แต่เราก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องของแม้กระทั่งนะคะ การที่ เขาเรียกว่าพอสินค้าของเราไปถึงปลายทางเนี่ย การเคลียร์ มันจะต้องมีขั้นตอนยังไง บางทีกฎหมาย แต่ละขั้นตอนอ่ะมันก็จะไม่เหมือนกันอีกนะคะ มันก็จะลงลึกลงไป มันก็จะซับซ้อนลงไปอีกนะคะ บางทีมันมีความละเอียดอ่อนในเรื่องของกฎหมายนะคะ คำบางคำเนี่ยมันพลิกเอกสารของเราได้แบบ เขาเรียกว่าแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวเลยนะคะ เราผิดเพียงแค่นิดเดียวเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้สินค้าของเราที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดเนี่ยนะคะ โดนกักแล้วก็เอาไปทำลายทิ้งทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้บอสหนิงก็เลยแนะนำว่า เราควรจะให้ความสำคัญเป็นอันดับต้น ถ้าเราเป็นบุคคลหนึ่งที่ยังไม่เคยส่งออกมาก่อนนะคะ ประเภทที่2คือในเรื่องของตลาดนั่นเองนะคะ ตลาดเนี่ยบอสหนิงขอย้ำนะคะว่าถ้าเป็นไปได้นะเราควรที่จะลงพื้นที่แล้วก็ไป ศึกษาด้วยตัวเอง หลายๆคนก็จะตั้งคำถามกับบอสหนิงแหละว่าเฮ้ยมันอยู่ไกลนะ ตลาดของฉันอยู่อเมริกา ตลาดของฉันอยู่ต่างประเทศ ฉันจะบินไปได้ยังไงลำพังการพัฒนา product ลำพังเงินทุนในการที่จะมาขยับขยายตรงนี้ก็ลำบากอยู่ ถ้าจะต้องเดินทางไปต่างประเทศไปศึกษาตลาดไปดู พื้นที่จริงเนี่ยนะคะทำเลจริงหรือว่า ไปดูความต้องการของตลาดจริงๆน่ะมันเป็นไปได้ยากนะคะ สุดท้ายเราก็จะศึกษาในเว็บไซต์ศึกษาข้อมูลนะคะที่ดูจาก Data ดูจากการรวบรวมข้อมูลสถิติต่างๆนะคะ ซึ่งบอสหนิงบอกเลยว่าแทบจะใช้ไม่ได้ค่ะ ในฐานะที่บอสหนิงเป็นคนที่ส่งออกเอง เปิดร้านแฟรนไชส์ของตัวเองเนี่ยนะคะ คือสิ่งที่บอสหนิงทำก็คือการ ลงพื้นที่ research นะคะ แล้วก็ขอความร่วมมือจากลูกค้า ขอความร่วมมือจากคนที่เขา ซื้อจริงนะคะจ่ายจริงนะเพราะฉะนั้น ตลาดเนี่ยเราควรให้ความสำคัญมากๆเพื่อที่จะลดต้นทุนนะคะในเรื่องของ over product นะคะทำไมเราต้องพูดถึงในเรื่องของ over product การผลิตสินค้าออกมาเยอะๆโดยที่ไม่มีความมั่นคงทางด้านตลาดเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่ สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยล้มแล้วลุกขึ้นยากมากๆเลยนะคะ 3. ศึกษาลูกค้า นอกจากเราจะศึกษาทิศทางของตลาด อย่างแท้จริงแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับมันแล้วเนี่ยเราจะต้องศึกษาในเรื่องของกลุ่มลูกค้าของเราด้วยนะคะเพราะว่ากลุ่มลูกค้าของเราจะเป็นบุคคลที่ทำให้ธุรกิจเราโต และที่สำคัญ จะมีลูกค้าปลอมเยอะอยู่มากๆนะคะคุณต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยลูกค้าปลอมก็คือลูกค้าแสดงความคิดเห็นแต่ไม่ได้ซื้อสินค้าของคุณ แต่คุณจะต้องพยายามหาความคิดเห็นจากลูกค้าที่จ่ายเงินให้กับคุณจริงๆและข้อที่4นะคะข้อสุดท้ายเลยคือง่ายสุดเลยในกรณีที่เราอยากจะเริ่มต้นในการส่งออกบอสหนิงแนะนำว่าคุณจะต้องมีที่ปรึกษานะคะในด้านนั้นๆที่มีประสบการณ์ตรง โดยแท้จริงนะคะ วงเล็บโดยแท้จริงนะคะซึ่งสามารถที่จะ ให้คำตอบกับ ทุกตั้งแต่ข้อที่1นะคะยันมาจนถึงข้อที่3ให้กับคุณได้เคลียร์และที่สำคัญเนี่ยนะคะเขาจะต้องมีความสามารถในการชี้แนะแล้วก็ชี้นำในเรื่องของตลาดให้กับคุณด้วยคือว่าง่ายๆก็คือไม่ใช่แค่ให้แค่ความรู้นะคะแต่เขาจะต้องสามารถนำพาคุณนะคะ ไปใน จุดประสงค์ที่คุณต้องการเนี่ยให้บรรลุเป้าหมายให้ได้ก็คือ จะต้องส่งคุณให้ถึงฝั่งนะคะจะต้องช่วยเหลือคุณให้ได้จริงๆเนาะอันนี้ก็คืออยากจะฝากไว้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจที่อยากจะส่งออกจริงๆนะคะสามารถที่จะ ทัก inbox นะคะหรือว่าทักเข้ามาปรึกษาบอสสิงได้แล้วก็ทีมงานของบอสสิงได้นะคะแล้วที่สำคัญ ถ้าสินค้าของคุณมันดีจริงๆแล้วก็ มีคุณภาพบวกกับมีความต้องการของตลาดเนี่ยสามารถที่จะมาจอยหน้าร้านแฟรนไชส์กับบอสหนิงนะคะส่งออกตลาดทั่วโลกค่ะสวัสดีค่ะ